ตอนนี้เรามาดูอันนี้มันนะครับ นี่มาดูตลาดสด ตลาดสด อันนี้มาอะไรปลาทู โอ้โหกุ้งตัวใหญ่ๆบาสกุ้งตัวเบ้อเร่อเลย บา
นี่ 200ได้เนาะนี่เป็นกุ้งนิ่ม
ส กุ้งนิ่ม150จ้า บาสโอ้โหมันน่ากินทั้งนั้นเลยวะ ของทะเลสดๆเยอะแยะมากมายก่ายกองเดินเลี้ยวซ้าย bye bye จ้า ไม่ต้องฟินเวอร์มากครับธรรมดาธรรมดาปกติ เอาต่อมาตรงนี้แล้ว นี่อันนี้หมวดเส้นก๋วยเตี๋ยว อันนี้หมวดเส้นก๋วยเตี๋ยวเท่าไหร่ครับทั้งหมด245เปล่า245ไหมครับ
น้อยค่ะ
อ้าว
อ๋อไปเอาไข่
245ใช่ไหม
คนอ้วนไป
เอา4เอา245จะครบไหม ครบป่ะครับ ขาดอีก5 บาท เอา5 บาทได้แล้วจ้า
ไม่ถ่ายหน้าเขา
อ้าว
อย่าไปถ่ายหน้าเขาค่ะ
อ้าว โอ้พ่อค้ารูปหล่อใครๆ เอาเดินต่อไป อันนี้เป็นหมวดก๋วยเตี๋ยวนะฮะ หมวดก๋วยเตี๋ยวตัวนี้มาหมวดพริกแกง หมวดพริกแกงเดินขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา โอ้หนึ่งมาทางนี้แล้วครับ มาต่อมาต่อ หยุด อ้าวอันนี้มาหมวดปลาทูปลาทู
3 แพ็ค 50 20
นี่ อันนี้20 บาท3 แพ็ค50เอา3 แพ็คเล่ากี่แพ็คอะ
ก็100
อันนี้25 บาทตัวเบ้อเร่อเลยอันนี้25นู้นปลาแกะนะฮะ ปลาแกะตัวใหญ่ๆอันนี้ปลา20
เราไปขายไปค่ะ
บาท
3 แพ็ค50ได้
อันนี้3 แพ็ค50อันนี้แพ็คละ70 40 25เอาแม่เลือกก่อน
20ค่ะ3 แพ็ค 50
อันนี้ นี่บรรยากาศ
ได้ตังค์ค่ะแบบ
วันนี้วันอาทิตย์
100
เท่าไหร่ครับ
เอา
เอา100จ้า
ไม่ไอ้ปลาแกะเอา
กี่แพ็ค6 แพ็ค
ปลาแกะ ปลาแกะ
เอาปลาแกะด้วยปลาแกะ
ตัวเล็กเปล่าๆเลย
ปลาแกะแพ็คหนึ่งจ้า เอาปลาแกะแพ็คหนึ่ง
อาชีพ
ปลาแกะแพ็คไหนก็ได้หยิบมาเลยอันหนึ่งจ้าเอานี่ปลาแกะแพ็คหนึ่งจ้า
เห็นนะ
ครับ เอาเดินไปแล้วครับพอไปทางนี้เป็นหมวดพริกแกง อันนี้ปลาทูปลาทูปลาทูจ้า เดี๋ยวเดินไปดูไข่ต้มกัน โหหนึ่งเป็นคนถ่ายนะครับ ภรรยาเดินนำหน้า ต่อไปปุ๊บนี้มาดูหมวดไข่ต้ม
ไม่มีใช่ไหม
มีจ้า ไม่มีหมดซะแล้วเอาหันไปทางนู้น เอาหันมาหมวดไก่ต้มนี่ นี่อันนี้เป็นไข่เยี่ยวม้าไข่เค็ม นี่ไปกันหมดอันนี้ไข่สด ไปเรื่อยไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยนี่มาเจอนี่ไข่ต้มแล้วนี่ เอา2 ถุงก็พอแล้ว ข้างบน
ไม่จ่าย60แล้ว
อ้าว
จ่ายตังค์เข้าไป
ครับ
อ้าวเปิดไฟทำไม
อะไรจ๊ะ
เขาถ่ายคลิป
<laughs> ไม่งั้นมันมองไม่เห็น อ้าวขอบคุณจ้าเอาเดินไปทางโน้นไป เอามาแล้วครับตรงนี้มา โหหนึ่งมาพามาทางหมวดพริกแกงจ้ะ ไหนดูพริกแกงนะเหมือนเดิมครับเท่าไหร่เอ่ย
ไอ้นี่โลนึงนะชูรส
ชูรสเอาครึ่งโลพอ วันนี้ลด
รสครึ่งโล
พริกไทยไม่เอาวันนี้
จ้ะ แล้วก็พริกไทยไม่เอาจ้ะ
ไม่อีกถุงหนึ่งไม่เอากระชาย
อ้าว อีกถุงไม่เอากระชายนะ
จ้ะ
สักครู่นะ
อันนี้ให้เขาก่อนก็ได้แล้วเราไปทางนู้น
ไม่ต้องรีบ
อ๋อ
ไม่ต้องรีบไวหน่อย
ไม่ต้องเรียกไปหน่อย เอา
ต้องรีบแต่เร็วหน่อย
ตรงนี้เป็นพวกหน่อไม้จ้ะหน่อไม้สดหน่อไม้ดองหน่อไม้ อะไรพวกของดองทั้งนั้น
เดี๋ยวมาวางตะ
เอานั้นคือ
กร้าเล็กนี่บ้านใส่ไว้ตะกร้าเล็ก
นี่วางตะกร้าเล็กนี่
เอาไข่
เอาใส่วางตะกร้าเล็กฝากเข้าไป
นี่นะพระเอกตะกร้าเล็กมันพระเอก
เอากะทิเหมือนเดิม รส วันนี้ลดพริกไทยแล้วก็เอาไว้นั่นนะเอาชูรสครึ่งโล พริกไทยไม่เอาแล้วก็เอาชูรสครึ่งโล
333 -65
ฮะ
รถรอเท่าไหร่
333 -65
-65
กินที่ไหวไหม
333 -65เหลือเท่าไหร่เอ่ย
พอป่ะแบงค์ 500อ่ะ
เท่าไหร่วะ
อันนี้กะปิครับราคา80อันนี้กะปิราคา 100 กะปิอย่างดีหอมเป็นกะปิเคย
พอป่ะ แล้วอะไรใส่มาที่บ้านทำไมบอกไม่เอาเปลี่ยนใหม่
นู้นกะปิ 60 บาทนี่กะปิแกง40บาท
กระชายเนี่ยเออ
อันนี้ร้านแม่ชะอ้อนจ้ะ
เออ
โหหนึ่งพาโหหนึ่งหอนตามกระแส
พอไหม 500
มาที่ร้านชะอ้อนนะฮะวันนี้
235 235อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่คนละคน
เอามาก่อนเดี๋ยวคิดให้
ด้วย คิดได้ยังผงชูรส
จ่ายแบงค์พัน
ได้ยังเอ่ย
กินครบแล้วนะ
45 กับ
4 5 3 5ครับอันนี้เป็นร้านข้าวอันนี้เป็นร้านพริกแกงแม่ชะอ้อนนะโขหนึ่ง
พริกไทยไม่เอานะ 268 ครับ แบงค์พัน
พามาที่นี่นะครับ ตอนนี้โขหนึ่งพามาที่นี่นะครับตลาดเนื้อครับ ตลาดสดเป็นตลาดเนื้องัว นี่เดินไปเรื่อยเลยนี่ตลาดเนื้องัวนะครับราคา140 150 120 140 150 140 180แก้มนี่คือลูกค้าประจำเอาเท่าไหร่วันนี้ เอาโลเดียวจ้าวันนี้
ก็เหมือนกันเลย
อันนี้ขาประจำ ซื้อทุกวัน เท่าไหร่นะครับ200 บาทโอ้โหดูเนื้อเขาดิฮะ180โต๊ะสด
200 นี่ตัวนี้สวย
นี่ตัวนี้ก็สวยสวย
นี่เนื้อแต่มัน
นี่
อันนี้อร่อยสุด
เนื้อนี่ อะไรสุด นี่แหละครับ
ไม่มีเงินซื้ออยากกินอยู่ 280ไม่มีตังค์ซื้อ
<laughs> มีอยู่ เอาต่อไปเลยครับอันนี้ เป็น ตลาดเนื้อตลาดเนื้อจ้า อันนี้ ต้มแซ่บต่อไปอันนี้ตลาดงัว ตลาดงัวนะครับเอาพึ่งเหมือนเดิมจ้าเอาอะไรคากิอะไร
บอกเขาดิ
เอาคากิ2 โล
ว่ากินได้2 โล
เอาคากิ2 โลครับ อันนี้เป็นพวกหมู นี่มาตลาดหมูนี่ร้านหมูดีนี่มาขาประจำซื้อขายกันอยู่ประจำทั้งปีหลายปีมาแล้ว อนุคากิ2 โลนะอย่าลืมนะ เอาไปเราไปต่อเร็ว เราเดินไปต่อเร็วเดินไปซื้อปลาดุกก่อนเร็ว อ้าวตอนนี้โกหนึ่งพามาดูตลาดปลานะครับ อันนี้เป็นปลาสวาย ปลานิลปลาทับทิมโอ้โหปลาสวายบานเลย อ๋อนี่พอโอ้โห ปลา ปลา ต้องมาหลายแท้ อ้าวปลาดุก2 โลจ้า อันนี้ปลาดุกสับนะครับราคา65 บาท ฮะ เอาถ่าย เท่าไหร่130ใช่ไหม2 โล โอเคจะขาดอีก10 บาทนะครับ โหเหน่งหอนตามกระแสวันนี้มาซื้อปลาดุกเนี่ยพามาดูตลาดสดปลาเอา10 บาทจ้าขอบคุณจ้า ต่อเลยนะครับโอ้โหบ้าดูปลาสวายอันนี้ปลาช่อนจ้า นี่ปลาช่อนปลาช่อน อันนี้ดูปลาช่อนครับ ดูปลาดูปลาดูปลา ดูปลาแล้วก็หยุดไว้ เอาวันนี้โกเหน่งพามาซื้อนี่นะครับกุ้งนี่มาซื้อกุ้งกำลังดูเลือกกุ้ง อันนี้กุ้งละอันนั้นราคา200อันนี้210อันนี้เลือกกุ้งอะไรครับเนี่ย150 บาทอ้าวคุณแม่กำลังเลือกนะจ๊ะ
ไม่รู้กี่บาทคิดไปเลยแบบ
กี่บาทโล350 บาท
150 บาท อันนู้นเป็นกุ้งเป็น อันนี้เป็นกุ้งตายนะครับอันนี้เป็นกุ้งเป็นเลยเดือดปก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 อันนี้เป็น อันนี้เป็นอันนี้ตายใหม่อันนี้ตายใหม่อันนี้ยังเป็นอยู่ เดือดพัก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 วันนี้โกเหน่งหอนตามกระแสมาดูตลาดกุ้งนะครับ ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆหมดแล้วนะฮะชมดูมาทั่วตลาดทั้งตลาดผักตลาดกุ้งตลาดทะเลนี่ตลาดอาหารทะเล ดูบรรยากาศรอบๆนะครับโกเหน่งจำเป็นต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปวันนี้ สวัสดีนะครับพบกันคราวหน้าจ้า